ก็กราบสวัสดีท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนดาวน์โหลดฟอนต์ในแอป ไอเพนนะครับผมแอปนี้นะครับอันดับแรกให้เราเข้าไปในแอปนะครับ หลังจากนั้นให้เรานะผมรอแล้วก็กดคำว่าแกลเลอรี่ของฉัน แล้วก็กดบวก แล้วก็กดตรงหนึ่งแล้วเราก็เลือกรูปภาพหรือว่ากดตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดตรงรูปตรงนี้แล้วก็กดตรงฟอนต์หลังจากนั้นเราก็เนี่ยก็พิมพ์อะไรก็ได้นะผมฟอนต์ที่คุณอยากได้ก็น่าจะเป็นประมาณ นี่นะผมเดี๋ยวผมจะพิมพ์มาสักอย่างนี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วฟอนต์ที่แล้วอันที่คุณพิมพ์ไปมันไม่ใช่ฟอนต์นี้ใช่ไหม แล้วผมมีวิธีเปลี่ยนฟอนต์นะผมให้เรากดตรงนี้แล้วก็กดคำว่า บวกตรงนี้นะผมเดี๋ยวฟอนต์ที่คุณ เห็นอยู่ก็น่าเป็นฟอนต์ธรรมดานะผม วิธีไปดาวน์โหลดฟอนต์เนี่ยให้เรากดคำว่าฟอนต์นะครับ แล้วกดตรงบวกนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่าน่ารักฟอนต์.com นะครับผม กดตรงนี้ นี่ครับผมเสียงมันก็จะเป็นประมาณนี้ให้เรากดคำว่าปลื้มตรงนี้นะแอบใครบางคนที่ทำอะไรพวกนี้ เรากดตรงนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยให้เรานะผมเลื่อนลงมาแล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ต่อสักครู่หนึ่งนะฮะนี่มันก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดนะพอเรากดคำว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีฟอนต์ในนี้ให้เรา นะฮะ รับรองเลยมีแน่นอนถ้าเกิดว่าใครผิดพลาดตรงไหนก็สามารถบอกได้นะฮะ ส่วนวิธีบันทึกนี่ให้เรากดตรงนี้แล้วก็กดคำว่าย้อนไปยังแกลเลอรี่ของฉันแล้วก็กดตรง3จุดไข่รูปไปแล้วก็บอกว่าบันทึกภาพถ่ายตรงนี้ นี่แค่นี้ก็บันทึกลงในโทรศัพท์ของคุณเรียบร้อยนะผมโอเคก็จะประมาณนี้นะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย